ว้าวดูสิวันนี้จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับหมูทอดนะครับนี่เห็นไหมหมูทอดดูดิ ทอดเองกับมือแล้วมีจะข้าวหนึ่งจานนะครับแซ่บๆเลยนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ FC ครับ
A few moments later.
วันนี้กินง่ายๆสบายๆนะครับ จะมีหมูทอดนะครับดูสินี่หมูทอดที่ให้เห็นเมื่อตะกี้นะฮะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยครับสวัสดีครับ FC ตุ๊กตุ๊กchannel ครับวันนี้พามาทานข้าวนะครับ กับหมูทอด เมนูเดียวนะฮะ ก็จะมีหมูนะครับหมูสามชั้นนี่นะครับ เอามาทอดเองฮะทอดเองทำเองกินเองเลยนะฮะวันนี้ มานะครับหิวก็มาทานด้วยกันนะครับ FC ครับ ผมจะกินแบบง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะครับ ดูนะครับนี่ จะเอาใส่นี้เลยนะฮะน้ำจิ้มมาราด เนื้อหมูที่ทอดนะครับแล้วก็ตักกับข้าวมากินได้เลยนะครับ ดูนะครับ นี่นะมันจะเป็นอย่างนี้โอ้ย นี่นะ ชิ้นจะใหญ่ไปหน่อยนึงหรือเปล่าไม่รู้ นี่เห็นไหม อร่อยมาก อร่อยจริงเลย สุดยอด ทำเองครับเนี่ยหมักเองด้วย อร่อยว่ะ อร่อยมากๆเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีผักชีด้วยนะหอม อร่อย สุดยอดเลยครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะ ไม่ต้องไปหั่นนะครับพอดีหมูนุ่มมากครับ นุ่มแบบว่า เอาช้อนนี่ตัดยังได้เลยฮะดูเห็นไหมครับเนี่ยแล้วตักน้ำจิ้มด้วยนะ กินดู อร่อยโยโย่ FC เลยเนี่ย ดูนะครับ สุดยอด ขนาด เมนูเดียวนะครับเนี่ย รสชาติ ไม่อยากกินเมนูอื่นเลยอะบอกตรงอะครับ เนี่ย แล้วก็หั่นเองนะเนี่ยหั่นในจานเลยนะเนี่ย ทำมาแล้วปุ๊บ มาทำนี้ฮะ นี่นะไม่ต้องลำบากในครัวนะครับ ทำเองได้เลย สุดยอด อร่อยเกิน หมูทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ60 บาทนะครับเนี่ย60 บาท มาก็หั่นเป็นชิ้นแล้วก็หมักไว้นะครับ หมัก เครื่องปรุงรสแล้วก็ รสดี ซอสหอยอะไรนะครับ นี่ก็แช่ฟิตไว้แป๊บหนึ่งครับ เนื่องจากเราไม่มีเวลาหมักนานครับก็เพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้นะครับแล้วก็มาทานข้าวกันเลยครับ น้ำจิ้มกับตำเมื่อตะกี้เลยครับเนี่ยครับ นี่ครับ อร่อยมากเลย นี่ดูนะ อร่อยเกิน นี่นะครับ นี่เห็นไหม
เก็บหางเนาะ
สุดยอด อร่อยจริงๆเลย อันนี้ก็น้ำเปล่านะ น้ำซี่ เป๊ปซี่
ไม่เกี่ยว
จะได้กินคล่องๆนะฮะ นี่ อันไหนเป็นมันก็จะมีตัวติดมันด้วยนะติดมันจะไม่ค่อยเน้นนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองครับ นี่แต่มันก็มีมันนะครับ อ๋อเนี่ยฮะดู <coughs> เราใช้ตะแกรงกรองมันแล้วมันก็ไม่หมดนะครับ นี่ดูนะเนี่ย อร่อยครับ ขอบคุณมากครับ FC ครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็พามาทานง่ายๆนะครับ หมูทอดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อ แซ่บๆเด้อ โอเคก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตุ๊กตุ๊กchannel ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อร่อยเกินเดี๋ยวจะกินให้ แซ่บ